รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ In for Life TV PSI สาระดีช่อง 99 มาพบกับผมกาก้านวินยาศรีสัปดาห์นี้เราก็จะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ เดี๋ยวไปชมกันว่าเกร็ดความรู้นั้นจะเป็นอะไร ความรู้เบื้องต้นที่ท่านผู้ชมหรือผู้ใช้รถตามท้องถนนที่ต้องรู้ เวลาเข้าอู่ไปซ่อมเราจะต้องรู้อะไรบ้างเบื้องต้น อันนี้คือแนะนำเบื้องต้นในกรณีบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจลึกซึ้งถึงบางจุดบางเหตุ หรือเล็กๆน้อยๆที่เรายังคิดว่า เรายังไม่เข้าใจอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับว่าเกร็ดความรู้นั้นเป็นยังไง การดูแลรถจะต้องดูแลยังไง สิ่งไหนที่เราควรรู้ไว้บ้าง เสร็จจากเกร็ดความรู้นี้แล้วเราจะไปต่อกันที่นิสสันนาวาร่าสัปดาห์ที่แล้ว ผมพาท่านผู้ชม ไปดูความอวบอิ่มความสวยงามภายนอกของเขาแล้วว่านาวาร่าใหม่นั้นเขาอลังการขนาดไหนบิ๊กเบิ้มเขาเรียกว่ากระบะพันใหญ่ของใหญ่จริงๆครับสวยงามมากสำหรับนาวาร่าตัวใหม่ สัปดาห์ที่แล้วเราชมกันไปแล้วภายนอกสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมข้างในของเขา ว่าจะสวยงามหรูหราอลังการขนาดไหนกับอุปกรณ์ที่เขาให้มานั้น จะคุ้มค่ากับสตังค์ที่เราจะต้องจ่ายออกไป หรืออุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างที่ท่านผู้ชม ยังไม่คิดว่าจะมีในรถรุ่นนี้หรือยี่ห้ออื่นๆ แต่นาวาร่าเขามีให้สำหรับรถรุ่นนี้ อุปกรณ์บางอย่างเขาให้มาล้นราคารถเลยทีเดียว หลังจากตรงนี้ครับเราจะพาไปท่องเที่ยวไปดูกันว่าสาวๆจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหน จะไปกับรถไทยลุ่งสาวๆขับรถไทยลุ่งรถบิ๊กเบิ้มคันใหญ่ใหญ่จริงๆ แล้วก็แข็งแกร่งมากมองดูลุยๆ ไปชมจุดๆนั้นสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันครับกับการท่องเที่ยวไปกับไทยลุ่งกันครับ
เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึง KTC พี่เบิ้ม
ใคร
KTC พี่เบิ้ม
ใครนะ
KTC พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ปล่อยกู้ ไม่ได้ดูข่าวกันหรือไง แบงค์เขาปิดล็อกสินเชื่อ ไม่มีที่ไหนเขาให้กู้แล้ว
มี
ใคร
KTC พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ให้วงเงินใหญ่ไหม
ใหญ่
หมกเม็ดปะ
ไม่มีหมกเม็ด
ไม่มีเวลาไป
ไม่เป็นไร เตรียมเอกสารให้พร้อม เราไปหาถึงที่ อนุมัติไว รับเงินทันที ต่อไปนี้ถ้าต้องใช้เงินให้นึกถึงใคร
KTC พี่เบิ้ม
เพราะอะไร
วงเงินใหญ่
มาหาถึงที่ไม่มีหมกเม็ด
ทุกวิกฤตเราจะอยู่เคียงข้าง เมื่อไรที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึงกันนะ KTC พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ช่วง สปอตไลน์
สวัสดีครับผมช่างอ้วนนะครับ ของอู่6991 Honda นะครับก็วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องในส่วนของงานที่เปลี่ยนเกียร์ออโต้นะครับในรถ Honda Accord ปี 94 นะครับ ซึ่ง เกียร์ออโต้นะครับมันเป็นเกียร์ออโต้รุ่นเก่าเป็นระบบเกียร์ออโต้ ATF ธรรมดาเลยนะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนเกียร์ออโต้เนี่ยหนึ่งลูกเนี่ยแล้วเกียร์ลูกเดิมที่รถเนี่ยมันเกิดชำรุดไปหรือพังไปเนี่ย เราก็จะซื้อเกียร์มาจากเชียงกงนะครับหนึ่งลูก เราก็ต้องก่อนที่จะเปลี่ยนเข้าไปเนี่ย ก็ต้องมีการคว่ำ torque หรือเอาน้ำมันในเกียร์เนี่ยออกให้หมดที่มันมาอยู่ในเกียร์นะครับ ก็คือ ถอด torque ออกมาแล้วก็คว่ำ torque ทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็น้ำมันก็จะไหลค่อยๆไหลออกจนหมด torque นะครับ torque ก็คือจะเป็นเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่า torque หน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ oil cooler เกียร์ที่อยู่ในตูดหม้อน้ำก็ตาม หรือเป็น oil ที่ถูกใส่แยกมาภายนอกก็ตาม ก็ต้องล้างนะครับ ล้างทั้งหมดนะฮะล้างกรอกน้ำมันเบนซินอะไรก็ได้ครับ ล้างกรอกเข้าไปแล้วก็เอาลมเป่าให้มันออกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เป่าล้างสะอาดจนใสนะครับ แล้วก็เป่าให้แห้ง แล้วถึงจะติดตั้งเกียร์เข้าไปได้นะ เพื่อยืดอายุเกียร์ ลูกใหม่ที่จะใส่เข้าไปในรถเนี่ย ให้มันมีอายุการใช้งานที่นาน เพราะเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์โดยปกตินะครับ ก็ถ่ายแค่แคร้งเกียร์เพราะกรองเกียร์ Honda มันอยู่ในเกียร์ มันไม่ได้เหมือนกรองรุ่นอื่นๆที่มันอยู่ภายนอก เปลี่ยนได้อะไรได้ เราก็ต้องเวลาถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยคือต้องถ่ายน้ำมันเกียร์เสร็จก็ต้องล้าง oil ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะใส่น้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไป และเกียร์ออโต้จะมีอายุที่นานนะครับ หลาย ๆ ปี บางที่เนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนโดยที่เขาไม่ได้ล้างอะไรให้เลย คือ torque ก็อาจจะไม่ได้คว่ำหรือคว่ำ torque แล้วก่อนใส่ torque ไม่เติมน้ำมันให้เต็ม torque ก่อน นั่นก็มีผลเสีย นะครับ ในการเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่เข้าไป ก็ เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะอันนี้ก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ เวลาที่รถลูกค้าใช้เนี่ยจะได้ไม่ต้องเกิดความเสียหายในเกียร์ลูกต่อไป บางที่เปลี่ยนเกียร์2-3ลูกก็พัง พังลูกก็พัง2-3ลูกก็พัง เพราะว่า oil สกปรกหรือระบบในน้ำมันสกปรกนะครับ ประมาณนี้ ข้อควรระวัง ก็คือพยายามใช้น้ำมันเกียร์ Honda นะครับ ATF DW1 พยายามใช้น้ำมันเกียร์ให้ถูกกับเกียร์ บางตัวเป็น CVT ก็ใช้น้ำมันเกียร์ CVT นะครับ แล้วแต่ปีแล้วแต่รุ่น ก็ศึกษาพวกนี้ได้จากคู่มือในของรถยนต์แต่ละรุ่นนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามระยะ น้ำมันเกียร์ Honda นะครับ จะมีอายุ 20,000 กิโลนะครับ ก็คือควรเปลี่ยนถ่ายอย่าให้เกินเยอะนะครับ แล้วเวลาเปลี่ยนถ่ายก็อย่างที่บอกให้ล้าง oil cooler ด้วย คันนี้ครับ หากลูกค้า สงสัยหรือไม่แน่ใจไม่มั่นใจช่องที่เราไปให้เขาทำเนี่ยนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0897975050 นะครับ หรือทัก inbox เข้ามานะครับ ใน Facebook ชื่อสายชนดุละลำพะนะครับ หรือในเพจ 69/1 Honda ก็ได้นะครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive, be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.